Hello สบายดีวันนี้สิพามาทักอ่าเห็ดอ่าเห็ดเคเบิลเนาะเขาเขาเอิ้นว่าโอเพนเคเบิลหรือว่าเชลลิงเคเบิลเนาะอ่า uh, อันนี้คอยเห็ดมาแถวหนึ่งหาแถวสิบสองแล้วเนาะแปลว่าไลน์แนแบบอัน้นเคเบิลนี่จะมีแถวที่หนึ่งหาแถวสิบสองเนาะวันนี้คอยสิมาเริ่มแถวที่หนึ่งจะเป็นทางหลังเนาะเฮาสิ it, ทักอ่า uh, ลงสีรอง แล้วก็ทักขึ้นสองทักลงหนึ่งแล้วก็ทักขึ้นสองแล้วก็ทักลงสี่ บันนี้จะเป็นแถวที่สองแถวทางหน้าเม้นให้เฮาทักขึ้นสี่ห่วงแล้วเฮาสิเอาไม้คีบูนี้มาเอาสามตรงแล้วเอาไปไว้ทางหลังเนาะหนึ่งสองสามเอาไปไว้ทางหลังังจากนั้นเฮาทักลงสองห่วง ถักอยู่ในไม้เคเบิลเนาะถักขึ้นหนึ่งห่วงแล้วก็ถักลงสองห่วงอุ๊ปส์วันนี้เฮาถักขึ้นสี่ห่วงเนาะ จะเป็นแถวที่สจะเป็นแถวทางหลังเนาะแม่นให้เฮาทักคือกับแถวทาอิดนะเนาะทักลง4ทักขึ้นสอง ทักลงหนึ่งถักขึ้นสองแล้วก็ทักลงสี่ต่อมาจะเป็นแถวที่สี่แถวทั้งหน้าเนะไม่ได้เฮ้าทักขึ้นสาม แล้วเอาไมหเคีบูเกาเอาตองหนึ่งเนาะแล้วเอาไปไว้ทางหลังเนาะแล้วหลังจากนั้นให้เฮาทักลุงสองห่วงแล้วก็ให้เฮ้าทักขึ้นตัวยู่ไม้เคีบูนี่เนาะแล้วก็ทักขึ้นหนึ่งห่วง หลังจากนั้นให้เอาไห้เคเบิลเอาทรงตรงนี่เนาะเอามาไว้ทั้งหน้าแล้วให้เท้าทักขึ้นหนึ่งหลังจากนั้นให้เท้าทักลงสองห่วงอยู่ไมมเคเบิลนี่เนาะ หลังจากไม่นในเฮาทักขึ้นสามห่วงบ,บัดี้แถวที่ห้าแถวทางหลังไม่ในเฮาทักลงสามทักขึ้นสอง ลงสามแล้วก็ทักขึ้นสองแล้วก็ทักลงสาม ในแถวทีหกแถวทั้งหน้าไม่ได้เ้าทักขึ้นสองห่วงแล้วเอาไม้เอาออกตรงนึงเนาะแล้วเอาไปไว้ทางหลังหลังจากนั้นให้เ้าทักลงสองแล้วก็ทัก ขึ้นหนึ่งอยู่ในไม้เคเบิลเนี่เนาะหลังจากนั้นให้เอาทักขึ้นสาม เคเบูลนี้มาเอาทรงตรงแล้วไว้ทั้งหน้าเนาะแล้วก็ทักขึ้นหนึ่งแล้วก็ทักลงสรงตรงอยู่ในไม้เคบูลนี้เนาะ จากนั้นให้เฮาทักขึ้นสองต่อมาจะเป็นแถวที่เจดแถวทั้งหลังไม่ให้เฮาทักลงสองแล้วก็ทักขึ้นสองแล้วก็ทักลงห้า แล้วก็ทักขึ้นสองแล้วก็ทักลงสองแบันบนี้แถวที่แปดแถวทั้งหน้าไม่ในห้าทักขึ้นสองแล้วก็ทักลงสอง ขึ้นห้าถักลงสองแล้วก็ถักขึ้นสองต่อมาจะเป็นแถวที่9้าแถวทั้งหลัง แถวที่เก้ากับแถวที่เจ็ดทักคือกันเนาะไมนฮาวทักลงสองทักขึ้นสองทักลงห้า ทักขึ้นสองแล้วก็ทักลงสองต่อมาจะเป็นแถวที่สิบแถวทั้งหน้าเนาะไม่ได้นฮาทักขึ้นสองแล้วเอาไม้เกาะทรงตรงนลยเนาะ แล้วเอามาเยียนทั้งหน้าหลังจากนั้นให้เฮาทักขึ้นหนึ่งแล้วก็ทักสองตรงทักลงสองตรงอยู่ในไม้เคเบิลนี่เนาะ ทักลงทักคืนสามต้งเอาไม่เคเบิลเอาออกตรงหนึ่งเราไปไว้ทั้งหลังเนาะแล้วก็ทักลงสองตรงเนี่ย ทักขึ้นตรงหนึ่งอยู่ในไม้เคเบิลนี่เนาะจากนั้นให้เฮาทักขึ้นสองตรงนนเนี่ยวันนี้จะเป็นแถวทีสิบเอดแถวทางหลังแม่นเฮาทักลงสาม ทักขึ้นสองทักลงสามทักขึ้นสองแล้วก็ทักลงสาม ต่อมาจะเป็นแถวที่สิบสองแถวทั้งหน้าแถวสุดท้ายเนาะไม่ใน้เฮาทักขึ้นสามเดเอาไหมเคเบูนี่เนาะเอาออกสองตรงแล้วเอาไว้ทั้งหน้าแดีวก็ทักลงหงทักขึ้นหนึ่งตรง แล้วก็ทักลงสองตองอยู่ในไมคเคเบิลนี่เนาะแล้วก็ทักขึ้นหนึ่งตองเอาไมคเคเบิลมาสอดใส่ตรงหนึ่งแล้วเอาไปไว้ทั้งหลังแล้วเ้าทักลงสอง แล้วก็ถักขึ้นอยู่ในไม้เคเบิลนี่เนาะแล้วก็ถักขึ้นสามตองสุดท้ายมันจะมีแต่สิบสองแถวเนาะ